สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่รายการ KingRocker นะวันนี้เราก็อยู่กับเกม Surgeon Simulator 2013 นะครับ 2013 หรือว่าเรียกง่ายๆก็คือเกมหมอเตือนและใครเขาโทรมานักหนาวันนี้นะ อ้าวเฮ้ยยาหล่นใส่โทรศัพท์ โหลมีอะไร อ้าว โทรมาไม่พูดอีกโอ้ย เดี๋ยวเราจะวางให้เป๊ะนะครับ เกมนี้เป็นเกมที่เล่นยากครับ เราต้องพยายามให้มันง่ายนี่ ไงล่ะวางเป๊ะ เฮ้ยเดี๋ยว มาดื่มยาอีก่อน เอา เดี๋ยวหยิบยาก่อนนะอ้าว อะไรอย่างเงี้ยหยิบยาเอาอย่าไปชนอย่าไปชน มาครับเราจะเล่น Surgeon ในนี้กันนะครับเอ้ย กด enter กด enter เอ้าใครเขาโทรมาอีกเหรอวะ อ่ะ <laughs> โอ้ไปเถอะไปเถอะเราไปผ่าตัดหัวใจให้กับบ๊อบกันดีกว่านะครับ บ๊อบเจ้าต้องรอด บ๊อบใจเย็นนะบ๊อบ บ๊อบต้องเชื่อใจหมอกายคนนี้ บ๊อบต้องรอดนะบ๊อบต้องเชื่อใจมาเลย เอาหยิบออกมาสิครับพี่น้องเอา เฮ้ยอย่าเอามาฟัง เอาออกไปดี เล่นยากทำอะไรวะไงวะ แล้วเราก็ ขวด หลบไปก่อนขวดอ้าว ขวดไม่สนใจ เราก็จะทำการเปิดฝาหัวใจออกก่อนนะครับเพื่อเป็นการหยิบมาง่ายโอเค อะไรวะ มันมีอะไรขึ้นมาไม่รู้มันก็เลยทำเฟลเลยโอเคเอาใหม่มา หยิบนี่ออกก่อน option ได้ปะวะทำไมเสียง หัวใจบ๊อบมันเต้นแรงจัง เอา หยิบสิ หยิบสิหนูหยิบ โอเคโอเค อย่าหลุดมือนะอย่าหลุดมือนะจับมันจับมันปั้นให้ไหม นั่นไงว่าเนี่ย โอ้ยเล่นยากจริงๆครับเกมนี้ครับ บ๊อบ หมอจะช่วยบ๊อบเอง บ๊อบไม่ต้องห่วงนะว่าบ๊อบจะตาย เชื่อใจในฝีมือหมอกายคนนี้และบ๊อบจะรอด ผ่าตัดซี่โครงผ่าตัดซี่โครงผ่าตัด ทะลวงซี่โครงกันนะครับ กระทบเปลือก เฮ้ย อะไร ทำแตกทำให้แตก ที่โกงพังมาเลยที่โกง โอเค ตอนนี้ก็เหลือแต่โครงเงียบ โอเคโยนทิ้งไว้โยนทิ้งไว้ ของอันตราย โอ้โหเลือดตอนนี้เลือดบ๊อบลดลงเรื่อยเฮ้ย ปล่อย ออกไป เฮ้ยอย่าไปตรงหน้าบ๊อบ ต่อไปเป็นการเอาปอดออกนะครับ อ้าว เอาออกไปดิ เฮ้ยนี่ก็ อะไร เสียงการเอาปอดออกบ๊อบดมปอดตัวเองซะ สองอันเลย ใครที่มารักษากับหมอกายนะครับหมอกายเขาจะ ไม่คิดค่ารักษาพยาบาลนะครับ มา แค่ได้ช่วยคนก็ดีใจแล้วนะคำพูดของหมอกายเขาว่าไว้นะครับ มา ตัดออกตัด เอา จับดีๆดิมีด อะไรหมอ โอ้ยถ้าเกิดกูได้มารักษาอีหัวใจกับหมอฮานี่ อย่าไปแทงที่โกงโอ้ ยากจริงๆครับเกมนี้มาใหม่อีสว่านก็ เฮ้ย อย่าไปจิ้มสิ เฮ้ยออกไป เอา อะไรอยู่ เล่นยากจริงๆครับเกมนี้ มาเอาถึงเล่นยากแต่กูก็อยากเล่นเอ้ามึง อะไรนั่งแม่วะ เอาจะไปหยิบถาดทำไม เลือดเหลือ1,000แล้วโอ้โห อะไรวะเนี่ยมันยากอีกตรงผ่าตัด กระเพาะอาหารตรงนี้แหละครับเฮ้ยหลุดแล้ว ต่อไปเป็นการผ่าตัดหัวใจ ของบ๊อบหัวใจของบ๊อบหัวใจของ เฮ้ยบ๊อบเฮ้ยบ๊อบไม่ บ๊อบบ๊อบบ๊อบใจเย็น บ๊อบจะรอดแล้วบ๊อบเอ้า อะไรมันติดอะไรวะเนี่ย บ๊อบหัวใจบ๊อบบ๊อบไม่เอาปืน บ๊อบบ๊อบ
What you say? That you only meant well.
อะไรวะ กูช่วยแล้วนะ กูช่วยถึงที่สุดแล้วนะ มาเอาใหม่กันอีกรอบนะครับ บ๊อบมึง เมื่อกี้มึงจะรอดแล้วนะกูจำได้กูหย่อนก่อนที่มึงจะตายนะพ่อ โอเคมา เริ่มกันใหม่เลยครับ คราวนี้บ๊อบเขาต้องรอด มาเราจะค่อยผ่านะครับ อ่ะเจาะซี่โครงก่อน ค่อยๆเจาะนะเฮ้ยอย่าไปเจาะอย่างนั้น โอ้ ทะลวงปอด ทะลวงปอด ผ่าค่อยๆผ่า เอา เฮ้ยอย่า โอ้โหมึงทะลวงปอดหาพี่ไงวะ เฮ้ย ค่อยๆนะครับ เราจะช่วยบ๊อบครั้งนี้เราจะค่อยๆค่อยๆทำเฮ้ยที่ อย่าตกลงไปเนี้ย จับดีๆ โอ้โหเล่นยากจริงๆครับคืนนี้เอา บ๊อบมึงเสียเลือดเยอะมาก อย่ามาตรงหน้าบ๊อบ หยิบซี่โครงออกหยิบออกแล้วเอาไปให้บ๊อบ หยิบออกแล้วที่ไอ้ปอดออกเฮ้ย เอา ไม่ออกวะ ออกสิออกมานาฬิกาไปแล้วนาฬิกาซื้อมาตั้ง1,000ซื้อเอ้ยไม่ใช่1,000เยอะไป300พอแล้วนาฬิกาของหมอใน300เองนะบ๊อบไปซื้อเอาซะ โอเคต่อไปเป็นการผ่าตัด ผ่ากระเพาะอาหารนะครับ ถึงส่วนยากแล้วโอเค เราจะทำให้มันเหมือนเรียบง่าย เอ้ย เยี่ยม ต่อไปผ่าตัดหัวใจ ตัดหัวใจ อุ้ยเลือดทะลัก มันผ่าตัดไงวะเมื่อกี้ทำไมผ่าง่ายอย่างวะ ฮะเลือดเหลือเยอะทำไมมันผ่ายากอะ บ๊อบมึงจะตายเกี้ยวโอ้โห ทำไมมันเล่นยากแง่ไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบ ไปช่วยหมอเลย บ๊อบไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบไปช่วยหมอเลยนะ ไม่ช่วยหมอ ไม่ช่วย
What you say? That you only meant well.
โอ้ยมารอบสุดท้าย ได้โปรดเถอะบ๊อบ ได้โปรด อ้าว ได้โปรดจงช่วยหมอ ช่วยให้ความร่วมมือกับหมอด้วย มันยากนะการช่วยเหลือเธอนี่มันยากจริงๆ อยากรู้ว่าจริงๆเขาใช้สว่านนี้ไหม ใช้สว่านในการเจาะอย่างนี้ไหมครับ ของจริงอ่ะ ก็น่าจะใช้อยู่หรอกมั้ง นะหรือไม่ไอ้นี่ก็เถื่อนเกินอ้าวอ้าวอ้าว อย่าเพิ่งจม อ่ะ โอ้ย อะไรวะทำไมมันเล่นยากจังเกมนี้นะ ว่ากูจับดีแล้วนะเมื่อกี้ นะอีกแก โอ้ย แล้วมันใช้ได้เครื่องมือเดียวนะเว้ยที่ผมถนัดนะครับ เอาไปหยิบคัตเติ้ลบัตหาพี่ไงวะ อัน มานี่โอเค อ้าว ไม่ผ่านะ เราจะค่อยๆผ่า ที่กรุงบ๊อบออกมา เราจะไม่สนใจเวลาที่เหลืออยู่นะครับ ยังไงเราต้องช่วยบ๊อบ ให้ได้ครับคราวนี้ เราจะทำให้บ๊อบเสียเลือดน้อยมากที่สุด นะครับ อ้าวไม่แตก ทำให้บ๊อบเสียเลือดน้อยมากที่สุดมันจะดีต่อภายภาคหน้า โอเค โอ้ย โอ้ย บ๊อบเอ้ยบ๊อบเอ้ย โอ้ยบ๊อบเอ้ยบ๊อบเอ้ย ให้ความร่วมมือกับหมอหน่อย ทิ้งไปเลยเครื่องมืออันตราย เอา ที่โครงดำ มาเอาปอดออก ปอดออกเฮ้ยเลือดเหลือ 4,000 เรายังมีความหวัง ดมปอดตัวเองซะไอ้หนู รอบนี้บ๊อบไอ้หนูบ๊อบ คุณต้องรอดอ่ะ โอเค อ้าว อะไร เราต้องเงียบเข้าไว้ตอนนี้เราต้องใช้สมาธิในการช่วยบ๊อบนะครับ นี่เลย ยังมีอีก อีผ่าข้างล่างเฮ้ยหลุดแล้วใช่ปะเนี่ย หลุดยังวะ เฮ้ยหลุดแล้ว ต่อไปผ่าหัวใจ ผ่าหัวใจเนี่ยมันยากนะ ต้องผ่าตรงไหนวะ อีผ่าหัวใจเนี่ยยากอ้าวเฮ้ยหลุดแล้วสายหนึ่ง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบ๊อบหมอช่วยหนูได้แล้ว เปิดขึ้น หัวใจอย่าล่วงนะ เฮ้ย ขั้นตอนการหยิบหัวใจนี่มันยากครับ เฮ้ยเฮ้ยบ๊อบเจ้ารอดแล้ว บ๊อบ ยี่โอ้โหเป็นอะไรที่น่าดีใจยิ่งนะ โอ้ได้เกรดดีครับเกรดดีก็ยังดีวะผ่านแล้วโอเค เราก็ได้ช่วยบ๊อบเรียบร้อยนะครับโอ้เยี่ยมมากครับเยี่ยมมากเยี่ยมมากขอบคุณที่เป็นกำลังใจให้นะเบิร์ดรักทุกคนครับ เบิร์ดรักทุกคนเบิร์ดรักทุกคนเบิร์ดรักทุกคนรักทุกคนรักทุกคน เบิร์ดต้องชูนิ้วโป้งด้วย เยี่ยมเยี่ยมมากมากเยี่ยมมากมากเลย เอาเป็นว่าคลิปนี้เราก็ได้ช่วยบ๊อบไว้สำเร็จนะครับ เราจะเจอกันคลิปหน้านะ See you again yesterday ไม่ใช่น้ำก๊อปเยก เจอกันอะ เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ เฮ้ย เดี๋ยวก่อนจะไป รับโทรศัพท์
Hi Nigel, it's me, Dave, your landlord.
<laughs> โอเค
I hope you're aware you've been treading great big dirty red footprints all over the flat.
เอ้ยกดดึก มาฟังเขา บ่นแป๊บนึงครับ
There's more people live here than you, you know, you great selfish git.
โอเค เจอกันคลิปหน้าครับ บ๊ายบายครับ